แอม วฤนดา อดีตนางเอกดัง หายจากวงการ ยังจำเธอคนนี้ได้ไหมอดีตนางเอกดัง แอม วฤนดา สมศิริ ในเรื่องเสน่ห์ลูกทุ่ง หลังหายตัวนานกว่า 20 ปี เธอเป็นอดีตนางเอกสมัยยุค 90 ถึงจะไม่ได้ดังระดับจอย กบ แอน หรือคลาวเดีย แต่ก็ไม่ได้กริบ เพราะสมัยก่อนดารามีไม่เยอะ ข่าวที่รู้ล่าสุดคือ 20 กว่าปีที่แล้ว เธอแต่งงานกับสามีคนญี่ปุ่นไป แอม วฤนดา เป็นเด็กค่ายอัครมีเดียเล่นละครตอนเย็นๆให้ช่อง7มานานหลายเรื่อง ส่งละครให้ดัง แต่ตัวเธอไม่ดังมากเท่าไหร่ อีกกระแสที่ช่วยส่งคือ ข่าวกับดาราชายชื่อชาเลตปัจจุบันนี้แต่งงานกับสามีชาวต่างชาติแถบเอเชีย จนมีลูก2คน เห็นมากินข้าวเช้ากับลูกในโรงแรมย่านราชดำริอยู่บ่อยๆ ราศีคุณนายจับ สวยกว่าตอนเป็นนางเอกละครอีก แอม วฤนดาเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารบันเทิงฉบับหนึ่งว่า ตอนที่เธอย้ายมาที่ช่อง7ไม่คุ้นกับระบบการทำงานของละครช่อง คือถ่ายไปออกอากาศไป ผิดกับช่อง3ที่เน้นถ่ายละครแบบสต็อกไว้ เธอบอกว่าตอนที่ถ่ายเรื่องกากับหงส์เล่นเอาเธอสุขภาพแย่ เพราะละครออกอากาศตอนเย็น ขอขอบคุณข้อมูลจาก homeinsuranceworld.com ขอบคุณค่ะ